สวัสดีค่ะ พบกับพี่แบร์ในรายการ Eco Class
ต้นไม้ใหญ่ใบเขียวชุ่มไหลร้อนสบายตาดอกไม้สวยหลากสีสัน
น้องๆ คะ สิ่งที่พี่แบร์สูดเข้าไปทางจมูกเมื่อสักครู่นี้คือ อากาศ ซึ่งอากาศเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทหนึ่งนั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติกันค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา และมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดหรือมีอยู่เองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ เช่น ดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า อากาศ แสงแดด น้ำมัน และแร่ ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของเราคือปัจจัย 4 อาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย และเครื่องนุ่งห่ม ก็ล้วนต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติจำแนกได้ 3 ประเภท ได้แก่ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป เป็นทรัพยากรที่สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่มีวันหมด เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ และลม ทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์นำมาใช้ และสามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ เช่น สัตว์ป่า น้ำ ดิน และป่าไม้ ถ้าหากมีการรักษาอย่างถูกต้อง ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้สามารถคงอยู่และมีใช้ได้ตลอดไป ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรประเภทนี้ใช้เวลานานหลายล้านปีกว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อใช้หมดไปแล้วจึงไม่สามารถเกิดทดแทนในระยะเวลาอันสั้นได้ เช่น แร่ น้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ ดังนั้นเราต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติประเภทนี้อย่างประหยัดและรู้คุณค่า การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีทรัพยากรใช้อย่างยั่งยืน วิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า มีหลักการดังนี้ การใช้สิ่งอื่นทดแทน เช่น ใช้ตะกร้าหรือถุงผ้าใส่ของแทนถุงพลาสติก การนำวัสดุไปผลิตขึ้นใหม่ เช่น ขวดน้ำนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้หรืออุปกรณ์จัดเก็บ การใช้อย่างคุ้มค่า เช่น การใช้กระดาษให้ครบทั้งสองหน้า หรือการซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดแล้วนำมาใช้ใหม่ การนำวัสดุหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำกระดาษที่ใช้แล้วมารีไซเคิลเป็นกระดาษใหม่อีกครั้ง หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุทำลายยาก เช่น พลาสติก และโฟมค่ะ
คำศัพท์น่ารู้วันนี้ Reuse R E U S E reuse แปลว่าการนำวัสดุกลับมาใช้ซ้ำ Recycle R E C Y C L E recycle แปลว่าการหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ Repair R E P A I R repair แปลว่าการซ่อมแซม และวันนี้เราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่า ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์ได้นำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ ควรตระหนักถึงความคุ้มค่าให้มากที่สุดด้วยนะคะ น้องๆ ลองสำรวจรอบๆ ตัวเองว่ามีทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้าง และมีวิธีการใช้ให้คุ้มค่าที่สุดยังไง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แบร์ สวัสดีค่ะ